เทิงศิลป์ทำการแสดงที่ไหนตลอดฤดูกาลรีบสะสมฝาสะสมมาตาบ้านก็ได้ไอเสียบหรือ
จะ ว่าข่อยมาอย่างนี้
มาอย่าง
ข่อยมาเอาท่องกับทางนี้
กินทุกวันสะสมทุกวันครับปฐมบันเทิงศิลป์เล่นยุใสหอบฝามาตาบานบ่ได้มาตาบานบูธกิจกรรมของเราตรงหน้างานต้อนรับพี่น้อง10 บาทเท่านั้นเองส่งหลายมีโอกาสหลายพี่น้องครับ
แม่แล้ว
3 รางวัลก็คือสร้อยข้อทองคำมูลค่ารางวัลละ 5,000 บาท
5,000 บาท 3เส้น
สามรางวัล
ข้างบนเลยครับฝ่ายกิจกรรมข้างบนเลยครับ
15,000
มาเบิ่งปฐมปับในความมวลความซึมความสนุกสนานคันผู้ใส่มายังจะได้ท่องไปฝากเมียคันเมียมายังจะได้ท่องไปฝากผัว
ผม สงวนสิทธิ์เฉพาะผู้ที่อยู่ในรั้วสังกะสีผู้ใดทรงแล้วอยู่นอกสังกะสีเฝ้าเข่ามาครับอ่ะสร้อยคอทองคำท่านแรก
เอาเลยสินิด
เอาเลยครับ
เอาเลย
หัวหน้าดาบสอเป็นคนจับ
สงวนสิทธิ์แต่ปฐมบันเทิงศิลป์บ่มีสิทธิ์ทรง
บ่มีสิทธิ์ทรง
โคเล่โคเล่ระวังเสี้ยนนะพ่อ
ฟังให้ดีสร้อยคอทองคำ3เส้นจะเป็นของใครค่ำคืนนี้เราแจกทุกวันทุกสนามที่ประถมทำการแสดงเพราะเครื่องดื่ม M150 10 บาทหอมกลิ่นน้ำผึ้งเราแจกหนักแจกจริงบนเวทีประถมครับนี่คือผู้ให้การสนับสนุนหลักของประถมบันเทิงศิลป์ในฤดูกาลนี้ค่ำคืนนี้หมอลำสเตชั่นรับประกันความมันบันเทิงท่านแรกครับฟังซื้อให้ดีสร้อยคอทองคำจากเครื่องดื่ม M150 10 บาทจะเป็นของใคร พี่เติง สร้อยคอทองคำเส้นแรกจาก M150 10 บาทท่านแรกได้แก่
ชื่อเล่นว่าแท่นนะ ธีรพลคำอินครับ
ใช่ไหมครับ
ซื้อเหรียญ ซื้อว่างใดก็หัวหน้า
แท่น
ฝ่ายกิจกรรมดูด้วย
แท่น
ธีรพลคำอินมาเด้อ
ธีรพล
ธีรพลคำอินอยู่ในรั้วสังกะสีรีบเร่งเร็วไวแหล่งทันทีเลย
มีไหมครับมีไหมครับผมนับนะ
เวลาบ่หลายธีรพลคำอินหนึ่ง
มีไหมครับ
ธีรพลคำอิน สอง
จะเสียสิทธิ์เฉยๆมีไหมครับผมบอกแล้วว่าให้อยู่ในรั้วสังกะสีผมนะครับมีไหมครับฝ่ายกิจกรรมดูแลด้วย
ธีรพลคำอิน
มีไหมครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยว ใครยกมือตรงนี้
อย่าโยกเล่นได้พี่น้องคันแม่ของกับของฝ้าวเลียนทวนมาเลย
ยกเหรียญข่อยนับไว้เด้อ
สองเครื่อง ยังมีสองเครื่องอีกอยู่ดิ
สามจับใหม่
โอเค
จับใหม่
ก็บอกแล้วไงครับเนาะมันเสียเวลาอ่ะสร้อยคอทองคำเส้นแรกรอบสองโดยเครื่องดื่ม M150 เราแจกจริงครับเส้นละ5,000เด้อพี่น้องเราแจกจริงทุกสนามที่ประถมทำการแสดงเพราะเครื่องดื่ม M150 เป็นผู้ให้การสนับสนุนหลักทีมงานประถมครับใครจะเป็นผู้โชคดีเศรษฐีหน้าเวทีเศรษฐีหน้าใหม่ค่ำคืนนี้จะเป็นใครฝ่ายกิจกรรมเราครับ
สาธุในแม่ เป็นของกระเทยในแม่
ท่าน สร้อยคอทองคำครับ เส้นแรกรอบสอง M150 10 บาทหอมกลิ่นน้ำผึ้งมอบให้กับ
คุณนิชาจันดาครับ
นิชา
อยู่แท้ละบัด
ใช่ไหมครับโอเค
มาแล้วมาแล้วโอ้โห
มาแล้วโอ้เฝ้าเลยต่ำเสาต่ำเสาไฟต่ำเสาไฟโอ้ย
อ้อมเลยลูกอ้อมเลย ฝ่ายกิจกรรมเราดูแลครับฝ่ายกิจกรรมเราดูแลท่านที่สองครับซอยเส้นที่สองคุณพ่อดับสองผู้บริหารปฐมบันเทิงศิลป์ครับก็จะจับแจกให้กับพี่น้องทุกวันบางเทือกับซิมี่เอเย่นผู้จำหน่ายจัดจำหน่ายเครื่องดื่ม
เอ้ย
M150 ขึ้นมาจับมือนี้เป็นที่พอดับสอเฮ้าครับจับแจกให้พี่น้องท่านแรกผ่านไป ต่อไปเป็นท่านที่สองครับ
ท่านแรกกิ้งมาแล้วเมื่อกี้นี้ ต่อไปเป็นท่านที่สอง
ซื้อ
ฟังชื่อให้ดี M150 หอมกลิ่นน้ำผึ้งแจกสร้อยคอทองคำเส้นที่สองครับ
นสนิชาทองจันทร์ครับ
โอ้ นิชาทองจันทร์ทายาทอาจารย์คำเกิ่งทองจันทร์
โอ้พ่องพันครับผม
ไหว
ทองพัน
โอ้ยเจ้าจะเป็นหูดีเนาะ
อ่ะ มีไหมยกมือฝ่ายกิจกรรมของเราดูแล
แต่ละคอยว่าจะเอาผัวจะหน่อยหลาย
นิชาทองพันครับ
นิชาพองพันธ์
อย่าให้ผมนับดุ มีไหมครับมีไหมครับมีไหมครับ
นิชาหนึ่ง
เอาพากันไปอย่างทรงแล้วพากันไปอย่าง
สงสัยสิไปหากินเข่าทั้งนอกมังไอ้
เอาผมก็บอกแล้วเนาะ
นิ ชา สอง
ได้ยินบ่
ได้ยินบ่ชาเอ้ยมาเอาเงิน5,000ได้ลูก
นับเลยพี่แซม
นิชาสองครึ่ง
บอกเลย
โอ้ย สามรถ
เอา นิชาสามจับใหม่
จับใหม่ครับ
จ้า
เส้นที่สองคือเป็นพยานด้วยกันเนาะก็อย่างที่ผมบอกเนาะพี่น้องครับเส้นที่สองครับรอบที่สองมาแล้วครับ M150 เราแจกจริงผมบอกเลยว่าให้อยู่ในหัวสังกะสีแล้วเฮาสีนาบพี่น้องอยู่ในนี้ครับลุ้นกันทุกคนเนาะผมเชื่อเหลือเกินว่ามาส่งทุกคนครับพี่น้องครับใครจะเป็นผู้โชคดีเส้นที่สองครับมาครับ ฟังชื่อให้ดี ให้อยู่ในรั้วสังกะสีของเรา หมอรำสเตชันร่วมกับประถมบันเทิงศิลป์ เครื่องดื่ม M150 10 บาทหอมกลิ่นน้ำผึ้งแจกทองท่านที่สอง
คุณเอกนรินทร์แสวงทรัพย์
เอกนรินทร์แสวงทรัพย์
สะแหวงทรัพย์
ยกมือครับยกมือ
มาแล้วมาแล้วเล่นมา
มาแล้วมาแล้ว
โอเค
เลยเล่นมาเลยโอเค
มาเลยลูกอ่ะเส้นที่สามเลยพ่อไงเสียเวลาน้องมาแล้วเดี๋ยวฝ่ายกิจกรรมดูแล
ทั้งพี่นะครับทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่เลย
ฟัง ฝั่งโน้นเลยลูกมา ฝ่ายกิจกรรมดูแลครับ
โอ้รอไปเพื่อนนี่ไหม
รูปหล่อซะด้วย
อีแสบมึงจะแจ๋ปากอีพี่ปอบ
เห็นได้บ่ได้
วันนี้อีแซบเลย
เอาต่อไปผู้โชคดีท่านที่สาม จะเป็นสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษ
สร้อยคอทองคำครับเส้นที่3จาก M150 หอมกลิ่นน้ำผึ้ง10 บาท ใครจะเป็นเศรษฐีหน้าเวทีท่านที่3ได้แก่
คุณสวัสดิ์สำนักบ้านโคก
สวัสดิ์สำนักบ้านโคก
โอ้
อีหลีสิพ่อ
ซ้ำมาคือหนังจีนเถอะ
แต่สำนักบ้านผือก็มีเนาะ
ใช่ล่ะ
สำนักบ้านโคกก็มีตัว
สำนักบ้านโคกโอ
ยกมือแล้วมา
้
อ่ะเรียบร้อยครับพี่น้องครับ3ท่านเศรษฐีบนเวทีปฐมบันเทิงศิลป์เศรษฐีหน้าใหม่โดยเครื่องดื่ม M150 ครับกิจกรรมของเครื่องดื่ม M150 แจกทองหน้างานหมอลำขนฝามาตาบานก็ได้พี่น้องครับเนาะบ่ได้มาตาบานกลับมาเอาที่บุญกิจกรรมของเฮามาที่งานหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ครับชิงพี่น้องสิได้สร้อยข้อทองคำครับ3ท่านก็คือมูลค่าท่านละ 5,000 บาท 3 ท่าน 3 เส้น 15,000 บาทแต่ใครที่พลาดค่ำคืนนี้ไม่ได้รางวัลครับผู้ใดพลาดก็ต้องเสียใจเด้อทุกฝาในกล่องนี้ครับ
จังไหน จ้า
มีสิทธิ์
ทุกฝาในกองที่หยอดลงกองครับจะนำไปลุ้นต่อในกิจกรรมแจกทองเป็นล้านบาทนี่พี่น้องรางวัลใหญ่ 500,000 บาทจำนวน5รางวัลมูลค่า 2,500,000 บาทรางวัลเล็ก 5,000 บาทจำนวน105รางวัลมูลค่า 525,000 บาทอย่าลืมตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีอย่าลืมตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีทุกๆสิ้นเดือนบนไลน์แต้มเอ็ม อีพอ